สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่ขาพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนนะคะ พี่ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ พี่สามารถโทรหาหนูหรือว่า add ไลน์จะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ มาจากพี่รายการแรกนะคะ รายการแรกพี่ขาจะประเดิมด้วยเป็นมีดด้ามไม้นะพี่นะคะ เป็นมีดด้ามไม้ปอกไม้เก่าๆจ้ะพี่นะคะ <coughs> นะจ๊ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ สภาพด้านในนะจ๊ะพี่นะคะ สภาพด้านในจ้ะพี่นะคะ เป็นทรงปลายแหลมนะพี่ เป็นทรงปลายแหลมจ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงหลวงปู่ทวดนะพี่นะคะ วัดช้างให้นะพี่ เป็นมีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จ้ะพี่จ๋านะคะ เล่มนี้นะพี่หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ เล่มนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ปลายทาง ห้าสิบ บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดปอกไม้ด้ามไม้จ้ะพี่นะคะ ทรงปลายแหลมนะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นของหลวงพ่อทวดนะพี่เห็นไหมเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะจ๊ะพี่ รายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะ พี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาจ้ะพี่ ตะกรุดพ่อทานี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่ รายการนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเชือกถักเก่าๆสวยๆนะพี่ตามภาพไปนะพี่นะคะ ตามภาพไปค่ะพี่ขานะคะ ลงรักนะจ๊ะพี่ลงรักนะคะ รายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาท ปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อทาจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นสายคาดเอวนะพี่ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นสายคาดเอวของหลวงพ่ออะไรจ้ะพี่จ๋านะคะ ตรงกลางๆก็จะมีลูกขั้นตุ้มอยู่หนึ่งอันจ้ะพี่นะคะ ตรงกลางๆจะมีขั้นตุ้มอย่างนี้นะ เวลาใส่ก็คุณลูกค้าก็แยงใส่ไปอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตรงปลายก็จะมีเชือกก่อๆห้อยลงมาอย่างนี้จ้ะพี่ จะมีเชือกก่อๆห้อยมาอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นสายคาดเอวเชือกถักนะพี่ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบนะพี่ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบจ้ะพี่จ๋านะคะ รู้แต่ว่าเป็นของเก่าของโบราณนะจ๊ะพี่ ไม่ทราบหลวงพ่อที่ไหนสร้างจ้ะพี่จ๋านะคะ รายการนี้จ้ะพี่จ๋าแม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาท ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมมาจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ แปดร้อยบาท ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ <coughs> เป็นตะกรุดสายคาดเอวนะพี่ สวยงามมากจ้ะพี่ แปดร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าไม่ทราบนะคะพี่ ไอ้หลวงพ่อหลวงพ่อจงมั้งคะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อจงนะพี่ ด้านบนเป็นภาพถ่ายนะ ข้างๆก็จะมียันนะพี่ ส่วนข้างล่างค่ะพี่นะคะ เป็นองค์พระนะพี่ องค์พระนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อจ้ะพี่ อยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆจ้ะพี่จ๋ารายการนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาท ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อจงนะพี่ พร้อมกรอบพลาสติกนะพี่ มีสามห่วงจ้ะพี่ มีสามห่วงนะคะพี่ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาท ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พี่จ๋า อันนี้จะพี่เป็นหนังเสือนะ ไม่มั่นใจว่าหลวงพ่อปากหรือเปล่าพี่จ๋านะคะ เป็นหนังเสือจะพี่จ๋าได้มาแบบนี้จะพี่นะคะรายการนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ รายการนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นหนังเสือนะพี่ฝั่งนี้จะเป็นขนนะจ๊ะพี่ฝั่งนี้จะเป็นขนนะจ๊ะพี่จ๋านะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามภาพจ้ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะพี่เบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันนะจ๊ะพี่จ๋านะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะรายการนี้จะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะพี่จ๋าสภาพเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่สภาพเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าสวยๆอย่างนี้นะคะพี่รายการนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทภาพไม่ชัด add ไลน์นะพี่จ๋านะคะอ่าตะกรุดนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักนะจ๊ะพี่ค่อนข้างมีน้ำหนักนะ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นอาสีผึ้งพ่อทาบจ้ะพี่ เป็นสีผึ้งพ่อทาบกับภาพถ่ายพี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังตรงภาพก็จะมีอ่าเศษผ้าจีวรจ้ะพี่แล้วก็ เป็นสีผึ้งจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ รายการนี้จ้ะพี่จ๋าหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบพร้อมอ่ากรอบภาพอ่าหลวงพ่อทาบเก่าๆนะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้ปั้นเหน่งหรือเปล่าไม่มั่นใจจ้ะพี่นะคะไม่ทราบหลวงพ่อนะเจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะจ๊ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะไม่ทราบเนื้อด้วยนะจ๊ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าเป็นตานะหนูเรียกว่าห้าเกลือจ้ะพี่อ่าหกร้อยบาทพอจ้ะ ในก้อนเดียวกันจะมีพระปิดตาอยู่ทั้งหมดห้าองค์จ้ะปิดตานี้แม่ค้าก็ไม่ทราบนะพี่ว่าหลวงพ่ออะไรจะสร้างนะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่เป็นเต่าจ้ะพี่เต่านะเต่าจับขอบจ้ะพี่พลาสติกนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังพี่นะคะ รายการนี้นะจ๊ะพี่อาขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ แป๊บนึงขอซูมแป๊บนึงจ้ะพี่จ๋า ส่วนรายการนี้จ้ะพี่ชินราชจ้ะพี่ ชินราชจ้ะพี่จ๋านะคะจับขอบจ้ะพี่ชินราชจับขอบค่ะพี่ขารายการนี้นะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นพระพุทธชินราชนะจ๊ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่ชินราชนะพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าอ่าเป็นกระดูกกรามช้างน้ำปูทิมนะพี่เป็นกระดูกกรามช้างน้ำปูทิมนะรายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะจ๊ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นกระดูกกรามช้างน้ำหลวงปู่ทิมนะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะพี่ดูความเก่าจ้ะพี่จ๋าไม่ต้องพูดนะคะพี่เก่ามากจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าแหวนไม่ทราบที่จ้ะพี่ เป็นแหวนเก่าพี่ไม่ทราบที่นะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ แม่ค้าไม่ทราบหลวงพ่ออะไรจ้ะพี่จ๋านะคะ นะคะพี่ด้านบนเหมือนมีรอยจานนะพี่นะคะ แต่แม่ค้าไม่รู้นะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้ค่ะพี่ขา อ่าเบี้ยแก้จ้ะพี่เบี้ยแก้หลวงปู่ หน่วงหน่วงนะหน่วงหน่วง เบี้ยแก้หลวงปู่บุญหรือเปล่าไม่มั่นใจกับพี่นะคะ หรือว่าหลวงปู่รอดไม่มั่นใจนะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เบี้ยแก้นี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทมีห่วงน้อยจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นสิงห์ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะพี่นะคะ หุ้มกระเช้าใหญ่จับขอบนะ หกร้อยบาทจ้ะ สิงตัวนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะนะคะ ตะกรุดเก่าๆพี่มีรอยจานจ้ะพี่ มีรอยจานจ้ะพี่จ๋านะคะไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋ารายการนี้จ้ะพี่เป็นอาเหรียญปู่เอี่ยมจ้ะพี่ปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะเป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่จ๋ารายการนี้พร้อมกล่องหนูเอาแค่หกร้อยบาทพอจ้ะพี่เปิดแบ่งปันนั้นจ้ะพี่จ๋านะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่พร้อมกล่องจ้ะคุณลูกค้าจะได้อ่าถ้าคุณลูกค้าปิดไปนะคะพี่คุณลูกค้าจะได้พร้อมกล่องอย่างนี้ไปจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่อันนี้เป็นหลวงปู่หงจ้ะพี่จ๋านะคะปู่หงนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ด้านหน้าเป็นภาพท่านนะด้านหลังจะเป็นเหรียญท่านจ้ะพี่มองยากนิดนึงนะคะพี่ด้วยที่ความที่ว่าพลาสติก มุนๆเก่าๆนะคะพี่มองๆนะหกร้อยบาทจ้ะอ่าหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ศิวลีจ้ะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นศิวลีหลวงพ่อกลวยนะพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่ หลวงพ่อป่านขี่ไก่จ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อป่านขี่ไก่นะพี่รายการนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อกันจ้ะพี่เหรียญพ่อกันนะพี่รายการนี้สวยงามมากจ้ะพี่ขาเก่าด้วยพี่เนี่ย รายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญพ่อกันนะคะพี่นะคะถ้าเกิดสนใจนะคะพี่ขาภาพไม่ชัดแม่ค้าไปไวภาพมือนะพี่พี่ add ไลน์นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นขุนแผนจ้ะพี่เป็นขุนแผนนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะด้านหลังนี้แม่ค้าไม่ทราบเป็นตะกรุดหรือว่าเป็นอะไรนะคะพี่นะคะ ด้านหน้าเป็นเม็ดแร่สามเม็ดจ้ะพี่นะคะเป็นขุนแผนปู่ทิมนะพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ อันนี้ไม่ทราบว่าเขาเรียกพระขุนพลหรือพระอะไรนะพี่นะคะน่าจะเป็นเนื้อชินแหละค่ะพี่ชินจะออกแดงๆนะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะถ้าพูดชื่อผิดยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่ อ่าเป็นหลวงพ่อไปจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะพี่รับประกันน้ำไม่เข้านะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะสองสี่ก็เอาไม่ใช่ศูนย์หนึ่งสามนะคะพี่อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเลขอะไรนะพี่นะคะ ใช่หลวงพ่อทวดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะพี่ถ้าพูดผิดยังก็ต้องกราบขออภัยนะคะพี่แต่ดูทรงเหมือนท่านนะ ดูทรงเหมือนท่านนะพี่อ่าใต้ฐานเขียนว่าศูนย์หนึ่งสามนะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะหลวงพ่อทวดจ้ะพี่หลวงพ่อทวดจากฝั่งตะกรุดทองคำนะพี่นะคะน่าจะเป็นเนื้อว่านมั้งคะพี่นะคะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพ่อทวดกระไหลทองจ้ะพี่นะคะ อันนี้ไม่ทราบพิมพ์นะ แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์นะ รายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าซุ้มกอจ้ะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นซุ้มกอนะคะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่ออ่าหลวงพ่อแดงจ้ะพี่จ๋านะคะ วัดเขาบันไดอิฐนะพี่พี่จ๋ารายการนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่เป็นพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่ เป็นเหรียญโบราณไม่รู้ที่นะคะพี่พิมพ์สองหน้านะห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นเหรียญพ่อเพชรเกาะพะงันนะคะพี่นะคะ รายการนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่รายการนี้นะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นสมเด็จหยกจ้ะพี่ สมเด็จหยกจ้ะพี่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพัน บาทนะองค์นี้จะออกสีแดงนะคะพี่ขานะคะจะมีแผ่นทองนะเขียนว่าครัวโตนะคะพี่ใช่สมเด็จโตหรือเปล่าจ้ะพี่ถ้าครัวโตนะคะพี่องค์ที่หนึ่งนะ หนึ่งพัน บาทจ้ะ องค์ที่สองจะเป็นสีเขียวจ้ะพี่เช่นกันจ้ะพี่เขียนว่าครัวโตนะจ๊ะพี่นะคะ องค์ที่สองนะคะพี่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้เช่นกันจ้ะพี่นะคะ หลังยันนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้เช่นกันจ้ะพี่ไม่ทราบที่นะเป็นห่วงเชื่อมนะพี่ เป็นห่วงเชื่อมนะจ๊ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะสภาพเหรียญก็อย่างที่เก่าๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นกันในคลิปเลยนะคะพี่ ปิดตาหลังแบบจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับองค์นี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อ่าหลวงพ่อท่านคล้ายจ้ะพี่หลวงพ่อท่านคล้ายนะคะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะองค์นี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่อันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะ พี่เปิดหน้านะคะ พี่ปิดหลังนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับรายการนี้นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นพระกิ่งจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นพระกิ่งไม่รู้ที่นะคะ พี่ส่วนตัวแม่ค้าเหมามาได้สภาพนี้จ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะโอเคไหมจ้าคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงนะพี่สามารถโทรหาหนูหรือว่าแอดไลน์มาจ้ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากพี่ๆกดติดตามกดถูกใจให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ อี พี นี้มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ